แต่เรามันจะไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอข้างบนนี้มันไม่เกี่ยว
โอเค ไม่นะ
ใช่
โอ้ยตามหลังไปไม่เลย
<laughs> อย่าชนนะ
ด้วยความเร็วต่ำ
ไม่เป็นไร
อย่าว่าแต่ชนเลยพี่เราจะไปถึงกี่โมง
ถึงถึงถึงยังไงแล้วก็ไม่ถึง
ได้เลยเขาไปปูที่นอนกันนะ
ได้ <laughs> พี่อย่ามาดูถูกเชือกพี่นะอย่ามาดูถูกเชือกพี่นะ
ถึงเราไปจะเรียกว่ากันด้วย ไม่ได้ดูแต่มันจะเอาจริงนะเห็นเปล่า
ก็มันช้ามีก็รู้แต่ว่าแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ไงใช่ไหมอ่ะ
ได้เราจะไปแลบพิษก่อนนะใช่ไหมมิ
ใช่ค่ะจัดไป
แล้วเราค่อยไปกระทืบมดดำไง
โอเค
เฮ้ยนั่นมัน
กิน เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ค่ะไว้ไว้อ่ะ
แล้วเขาไปไม่ถึงไง ซ้ำเมื่อไหร่ฮะ
เอ้ย
ได้มาแล้ว นี่แน่แม่มึงระเบิดหรอก ว้าว มีระวังนะ นี่นี่นี่
ปีมันจะระเบิดปีระวัง
อ้าว
เอ้โอ้ยเยอะไปหมดเลยโอ้ แถวนี้ละมั้งเนี่ยมีว่าเนี่ย
นี่ มันจะระเบิด
โอ้ย
อู้ไหลเลยอ่ะอย่า อย่า อังอัง
โอ้ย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 พลังเบิร์ดพลังเบิร์ด
ใช่ เขาเองเขาเองเขาเอง
เฮ้ย
มีระวังหลังอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหมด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 
หมดหมดหมด พี่ไม่เก็บเหรอไอ้ไรพวกนี้ต้องเก็บปะ
มันได้แต่การเติบโตเชื้อราอะไรกันไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อโอเคงั้นไม่เอาหรอกไปเถอะ
นี่ไงการ์ตูน
เฮ้ย
ไอ้นี่มันสับได้มี
พี่ทำไมดนตรีขึ้นนะแปลกๆนะ
แปลกแปลกแปลก
อ๋อตัวนั้น
ว้าว เดี๋ยวนี้มีของหล่นไหม ไม่มีอะไรเลย เราจะเข้าไปในนั้นกัน
นี่
ระเบิดตายยังไงอะเม
กดคลิกคลิกอะไรนะคลิกขวาเลยค่ะ ยืนไปใกล้ๆแล้วคลิกขวานั่นเลย นั่นแหละออกมาค่ะออกมาค่ะออกมา เออ
นั่นนั่นระเบิดแล้วใช่ไหม
เปิดเปิดแล้วค่ะปักเข้าได้เลย
เฮ้ยนั่นหนึ่ง อ๋ออ๋อไม่ใช่นึกว่าไซแอน <laughs> อะไรกันไม่รู้ ไอตัวนี้มันตีแล้วอาวุธจะหล่น
จริงเหรอ
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอลิ้นติดเชื้อไม่กระจอกอย่างเลย โอ้ยแล้วแล้วสแกนไงอ้าวเอากดกลางโอเค
<laughs>
เรื่องมากจังนะไอหมอเนี่ย
เออ
<laughs> ข้างล่างไม่มีนะ
นี่ไม่เราไม่มีน้ำน่ารักจัง
เดี๋ยวเราสำรวจแล้วว่ะ
แล้วกินน้ำเลยไง
นี่อ่ะ
แซ่บเนี่ย
เอ้ย เอาเอาด้วย
เจอเทปไง
ขออนุญาตตักอ้าวกดผิดไปกดคิวเลือดเธอเลย
ไม่เป็นไรเรามีเยอะ เวียนนี้อะไรอ่ะอ๋อหิน
เห็นนะ
หิน พี่เก็บไหม
ข้างบนอะไรอ่ะ แร่โอเคเก็บแร่ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะอ๋อแร่เหมือนกันโอเคเก็บเก็บเก็บ
เก็บเลยพี่เก็บเลยเอ้ยตัวอะไรมาพี่โอ้ยหุ่นยนต์พี่
ฮะ โอ้ยโยนโยน บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อก โอ้เป็นแค่หุ่นยนต์แท้ๆเป็นแค่หุ่นยนต์แท้
เฮ้ยไม่เจอลาก่อนเวนเดล
ๆเอ้าลาก่อนกันแล้วอ่ะ ไม่มีกล่องด้วยนะมิ
<laughs> มีเก็บละ หมดแล้วมั้งเนาะของปะ
บอลลูนอุ้ย
let's go เลยอุ้ย
มืดเหรออ๋อไม่มืดไม่มืด
ไม่ไหมไม่ไหม
อ๋อ จี้ตูดครับมิ
พี่จัดการให้
มันแอบเปิดรุดเหรอ
ได้ อุ้ย
บังอาจนะ
อุ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยว stream บินนะ
ใช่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 
นี่มีอะไรอ่ะมีเปิดทางนี้มีอะไรถ้าไม่เปิด
ไม่มีได้ยินเสียงไซแอนนะ โอ้นี่ไง
ใช่มีไซแอนอยู่นอกหน้าต่างโอ้
โอ้เอาไม่ได้ใช่ปะเราออกไม่ได้เนาะอ๋อโอเค
นี่คืออะไรอ่ะ โว้โว้โว้ห้องนี้อันตรายมากมิ
<laughs> ติดติด ปีเข้าไปยัง
มีมัน เข้ามาห้องนี้
เอาห้องไหนโอเคโอเคมีจะไปห้องนั้นแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรไม่เต็มไปหมดเลย
ไม่ด้วย
<laughs> เฮ้ยพี่มีของนี่ไงเงียบ
อันนี้
อู้
ยา
พี่ถอยออกมาอืออือ
สู้ ทำลายทำลาย
พี่ถอยออกมาอือ
โอ้ ย ทำลายเขาทำลาย
โอเค
อ้าวทำลายไม่ได้ทำลายไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอ่ะโอ้
อ๋ออันนั้นมันอยู่ในนี้ปะอยู่ในโหลเหรอ
อันนี้อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
นี่เหรอ
โอเค เฮ้ย จะไปเอาไซแอน
แล้วเราไปเปิดประตูนู้นไหม
เออว่ะมันเป็นสีแดงอะพี่เปิดได้ป่ะไม่รู้
พี่มันจะระเบิดแล้วค่ะมิอ๋อ
มีระวัง เฮ้ยเขาจะลองดูเขาจะลองดู เฮ้ยตัดได้นี่ว่ะโอเค ตรงนี้สองอันว่ะ
อ๋อ อยู่ข้างบนหัวโอเค
โอ้ยไม่แตกไม่แตก เออ โอเคหมดแล้วหมดแล้วไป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 
เอ๊ะระเบิดเลยปะ
เปิดได้ไหม มีอะไรไหม
มีแร่มีเก็บมาให้ จุ๊บโอเค
เฮ้ยมีช็อกโกแลตบาร์มีนี่อันหนึ่ง
เฮ้ยมี โอเคมีให้เปิดประตูด้วย
มีเอกสารอะไรทุกอย่าง
ให้เปิดสวิตช์อะปิ
เปิดนะ
ตัดไป ประตูไหนเปิดน่ะมีประตูเปิดค่ะ
อ๋อนี่คือประตูในรูปเนี่ยเหรอ
กล้องวงจรปิดใช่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 
ในรูปนี้คืออยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันเราก็รู้แล้วมั้งป่ะ
จริงจริงปะ
อะไรมันยังตุ้มต้านตุ้มต้านอยู่อีกล่ะ
ใช่ข้างในนู้นหรือเปล่า ที่เราจะไปละมั้งอีกประตูหนึ่งหรือเปล่า
โอ้ย <laughs> ไปไป ฮะอะไรอ่ะเอ้ยไอมอนระเบิด
นี่ เอือ พี่ไปเอานั่นก่อนไหมอุ๊ยอะไรมา
มันยังมีอีก
เฮ้ยพี่
ให้มันระเบิดก่อน
เอ้ยเอ้ยพี่ อ๋อ อ๋อระเบิดทุกตัวเลยเหรอพวกเนี้ย
โอ้ ใช่เป็นระเบิด มีไซแอนตรงนี้ใช่ไหมไม่เห็นอยู่
อือ พี่มีอีกพี่มีอีกพี่มีอีก
โอเคโอเคโอเค โว้ว
เอ๊
โอเค โอ้
พี่อยู่ไหน
อยู่ในนี้แล้ว
โอเค
ปรับนั้นนี้ด้วย มีอีกไหม
มาเที่ยว
น่าจะหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย รู้ลงน้ำเลย
อาบน้ำเหรอ
โอ้มืดอ่ะ
มองเห็นไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ โอ้แล้วไม่ได้เอา
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องดำนี่
เอาไม่ต้องตามมาโอเคโอเค เอออุ้ยมีสองทาง
ดำไปมีอะไรวะเดี๋ยวดูเลยเผื่อมีฟันเฟิน
โอเค
เฮ้ยมีทางเลยทางนี้มีทางอ่ะ
ตรงนี้ก็มีทางเราไปไหนก่อนเนี่ย
ลองดูทางนี้ก่อนก็ได้
โอเค
ฮึบ อาจารย์นะ
มีมีช็อกโกแลตด้วยคนละอัน เนี่ย
ได้เลยถ้ายังเต็มอยู่อ่ะคงไม่ต้องกินหรอกมั้ง
ก็พกไว้ในตัวไง
ได้เลย
หยิบยังอ่ะ เฮ้ยปี
เอ้า บอสมีลุย เอ้ยระเบิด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 
โอ้โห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 
แล้วทุบเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมีจัดการตัวเล็กก่อน
ปีมันระเบิดมิ
ได้เลยมีมีหลบก่อนนะ โอ้ยเหนื่อยวะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ปีมันเอามิ
เอ้ยดักแด้ดักแด้ มีระวังดักแด้มีระวังดักแด้
อึ
นี่มันตีกันเองแม่งมาแดะ
ไม่เลย
เอ้ยบอกได้เว้ย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิโอ้ ก็มาเด้ เฮ้ยเฮ้ยบะมิ โอ้โอ้ย เฮ้ยมีสู้มีสู้มีสู้ ใครมาจับมีลงมั่งวะ เก่งขนาดนี้ โอ้โห มีซะก่อน แม้แต่นักกีฬาปาโก้ก็ยังทำแบบนี้ไม่ได้ <laughs> มีอยากคิดจะชุบเขาอยู่อีกเหรอ่ะ
ชุบชุบชุบอยากได้อยากได้ปีกลับมา แล้วปีตายปีจะทำยังไงอ่ะออกก็ไม่ได้แล้วเนี่ยมีก็ต้องตายด้วยดิ
มี ใช่เราต้องตายด้วยกันมี มีเรื่องเลยว่ามีอยากโดนตัวอะไรฆ่าตาย
อือหือ
เออ ต้องเกิดที่ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
ทุ่งหญ้า โอ้ไกลจังเลยงั้นเขารอดนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้อาจจะทำได้ก็ได้นะ
แตกหนึ่ง
เอ้ยเอาว่ะ
โอ้ยมีจะสู้อ่ะพี่
นี่เขา
โอเค แล้วปีจะกลับมาตอนไหนล่ะ
อ๋อเขาเดินไปเลยแล้วกันนะเห็นไหม
ปีมาช่วยมีเออปีเดินมาเลยปีเดินมาเลยถ้าปีจะมาช่วยมีอ่ะ
ตอนแรกว่าจะรอ โอเค
มาเลยมาเลยมาเลย
มันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วมั้ง
เอาเหรอ
เหมือนประตูมันปิดอ่ะ ไอ้ยอย่ามายุ่งนะ ว่ามีไม่ตายว่ะก็เก่งเลย
ใช่ มีมาอ๋อเดี๋ยวมีจะสู้เอง มีจัดการเอง
มาแล้วนี้ ไม่รู้เขาก็จะเข้าไปได้หรือเปล่า
อือหือ เฮ้ย เฮ้ย
อืออืออือ
กินนักเหรอกินนักเหรอ กินนักเหรอกินนักเหรอเกินเอ้ยพี่จะตายอื้อ
นี่ก็เข้าไปไม่ได้
โอเคตายละเฮ้ยปีมันจะตายแล้วว่ะปีเสียใจว่ะ
เขาอยู่หน้าประตู
เฮ้ยผมมีสู้กันไปอ่ะ
มีต้องไปเกิดทุ่งหญ้า
เอ๊ะ ที่ไหน ไกลเลยใช่ปะ
ก็ในในหมอกนั่นแหละไกลนิดนึง
ใช่ เอ๊ะไม่เห็นปีมีวิ่งไป
อะไร
โอ้โหโอ้
โอ้ยประตูเฉยๆรอรอรอ
ปีเรามีก่อนไหม โอ้ย
คงไม่ค่อยจะลงนะ โดดิดงดดิโดดิดงอะ
เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องไม่เห็นชื่อปีแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่ประตูโอเค
นั่นแหละถูกแล้วอืมใช่
<laughs> เรามีวิ่งไปไหนวะเนี่ย กินยากันนะ เก็บน้ำรอ กินอาหารเงียบ ไปตู้
ตู้ มันจะแพ้ได้ยังไงวันนี้
จริงปีถ้าเมื่อกี้แบบอยู่ด้วยกันนานๆนะเจนก็ชนะปีใช่ปะพอมีไปครึ่งแล้วอ่ะ
จริง จริง
จริงพี่จะตายนะ
ใช่เดี๋ยวมันจะตายแล้วแหละเมื่อกี้ก็อ่อนให้ไปหน่อย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเอาให้มันเยอะเลย
เขาไม่เอาจริงเลย
ยากระเป๋ากระเป๋าเอ้ยมันมีต่อไปอ่ะ
ก็ของเขาด้วย
อ๋อโอเคอ๋อปียังไม่เก็บอ่ะ
อย่างเลยรอมีเดี๋ยวกูเข้าไปแล้วมันทะลึ่งปิดประตูใส่
อ๋อโอเคโอเคไป
กินก่อน อ๋อ ลุย
นี่เราต้องใช้อะไรนะมีก็ไม่ได้ดูด้วยดิ
ทุบสดแต่ไม่มีอะไรเลยมิ
ทุบเหรอทุบก็ไอ้นี่ได้ดิถ้างั้นอ่ะ
เขาไม่มีดิ โอ้ยมาดิวะ
อ่า อะไรนะเออ
อืมอยากได้ตาย
ดูดเลย
อืมบอกได้บอกได้
ปีมันระปาระเบิด
เฮ้ยมันทิ้งระเบิดมันทิ้ง โอ้ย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  มันโดนมันโดนโอ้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 
เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 
เออ
มา เอาดีมาจะเก่งแค่ไหนกันเชียวเออเออ
โอ้ยระเบิดระเบิด
อือหือ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อ เออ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  เออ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยโอ้โอ้ตายจะตายจะตายดูดน้ำดูดน้ำฟึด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 
กินก่อนกินก่อน เฮ้ยลูกน้องตายหมดแล้วมิ
มา
เออเหลือมึงตัวเดียวแล้ว เมื่อกี้อ่อนให้ เย้
มันจะตายแล้วปีมันจะตายแล้ว
โอ้ย
เออ
เอ เป็นจังเลย
อ้าวหมดแล้วยาหมดแล้วปี
อย่าไปแล้วเหรอเขาเหลือเพียบเลยมิ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสเอาไว้ที่พี่ต้องการแล้วพี่ค่อยขอ
เขาสแกนก่อนนี่เปิดแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวนะอาวุธพังอ่ะ
โอ้ยพังเลยอ่ะ
ซ่อมแซมอันได้อันสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวต้องไปเก็บใหม่ไป
ได้เลย
พังเลยค่ะปีมีคลิกจนพังแล้วอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะหินอ่อนเปราะ
มองเห็นไหม เฮ้ยนี่ไงอะไรอ่ะ
นี่ไงเอาไปให้เบอร์กันเนี้ย
เฮ้ยระเบิดเต็มเลยพี่
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย คุ้มคุ้มคุ้ม
โอเค พี่เอาช็อกโกแลตไหมมีมีเต็มเลย
หมดยัง
ถ้าตะกี้แล้วบอกแล้วกันนะอยู่กับมี
ได้เลย
อ้าวกดอะไรไม่ได้ตรงนี้หมดแล้ว
งั้นน่าจะหมดแล้ว
โอเคงั้นเราต้องไปอีกรูนึง
ได้ ใช่ไปรูนึงกัน แต่รูนึงเหมือนมันต้องลงน้ำเลย
วิมัน
แล้วเหมือนมีมีลากให้ตัดอ่ะ
โอเคแต่มันไม่มีไฟแน่เลยว่ะเนี่ยดูจากทรงละ
อันนี้ติดป่ะ
ไม่ติดลงน้ำไม่ติดใช่ปะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวลองดูดิ โอเคไม่ติดจริงด้วยเดี๋ยวเขาลองดูก่อน
ได้ได้แล้วปีมาบอกนะมีลองนี้นะ
โอ้ต้องใช้มีดอ่ะเขาไม่มี
ไม่มี คือลงไปเห็นเลยใช่ปะ
นี่จะลองดูไหม ลงไปลึกหน่อย
โอเคไป
นะมองเห็นอยู่
เอาเจอแล้วเจอแล้วเห็นละ
ตัดได้ไหม
ตัดขาตัด
โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาก่อนนะ
ได้
กลับมาเติมก่อน ไม่รู้ว่าไปลึกหรือเปล่า
โอเคกลับก่อน กลับกลับหายใจหายใจ อู้
โอเค พร้อม
อู้พร้อม
หนึ่ง สองสาม
ไป
โอ้ยติดติดติด
ติดป่ะติดป่ะติดป่ะลงตามมา
อ่ะโอเคโอเค โอ้อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยปีมีแมงมุมยักษ์อะปี
ถอยก่อนถอยไว้ถอยก่อน
โอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยพี่ถ่ายก่อน อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ต้องล่อมันออกมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม เดี๋ยวเขาจัดการให้
ได้ค่ะ มีส่องไฟแบบลอยลอยอยู่บนน้ำได้ไหม
มันมันฆ่าได้ออกซิเจนเนี่ย มันมันฆ่าได้ได้ออกซิเจนอยู่ดี
ได้แหละ โอเคงั้นปีค่ะนะมีรอก่อนมีกลัวมีโรคแล้วตาย
ได้เลย
ไม่ work
ได้เลย เอ้าใช้ได้ตีได้บ้างเนี่ย เอ้ย มึงจะไปไหน โอเคตายหนึ่ง
เย้
เออเดี๋ยวกลับก่อน
ทำไมกลับมาไม่อยู่ตรงนี้
ได้เจนเพิ่มมาอยู่ แต่ว่าลำบากตรงที่มองไม่เห็นนั่นแหละ
อืมมีไม่ได้เอาไฟใต้น้ำอ่ะ ฮะ
ไม่เป็นไร
เก่งๆชู่
โอเคเปิดยาแล้วไปต่ออีกรอบหนึ่ง
ๆค่ะมีรอโอเค
มันมีสองตัว โอ้ยหยุดติดตรงนี้สักที
<laughs>
ปุ๊บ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  เอ๊ะลายน้ำเหรอ ลายน้ำตาย โอเค เหมือนต้องใช้มีดอีกอะ
ได้เลยค่ะแล้วก็ไม่มีตัวอะไรแล้วปะ
โอ้ไม่มีแล้วแต่ว่าไกลมากเลยอะมี
โอ้ พี่กลับมาหายใจได้ปะน่ะ
กับกับทันอยู่มี
โอเคกลับมากลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปยาวๆเลย
ติด
เออเออเออระวัง
<laughs>
ทัน
เก้าแปด
ทำไม
เจ็ด
ถึงแล้วถึงแล้ว
หก เออ
อ้าว
เดี๋ยวดูกายพันธุ์นี้มีกายพันธุ์ว่ายน้ำไหม
โอ้ เออมีไหมทำไงอะดูแท็บเหรอ
ว่ายน้ำเร็วนี่ไงได้อยู่อันนี้
อันไหนอะ
กดกดแท็บการกลายพันธุ์
สายพันธุ์ ต้านนะ
เนี่ยกลายพันธุ์ที่เป็นรูปนางเงือกอะ
เป็นรูปนางเงือกเหรอ
<laughs> ว่ายน้ำเร็วนะนักดำน้ำฝึกหัด นิสัยอย่างเจอไหมไม่มีแบบไม่รู้
หาก่อน อยู่ตรงแถวไหนนะ นี่ข้างหอกมือสังหาร
มันอยู่
บับบับปอดปะ
อยู่อยู่ข้างล่างเออเออเออใช่ใช่ใช่รูปข้างล่างผีเสื้อ
ไม่ไม่มีผีเสื้อ
เมอร์ทีนอะ เออขึ้นไปกัน คือมามันดีเลยก็มองไม่เห็นเลย แถวที่เท่าไหร่ดีเขาบอกหนึ่งสองสามสี่แถวที่สี่ข้างบน
อ๋อเจอแล้วเนี่ยว่ายน้ำเร็วโอเค
เออ
เอ้ยต้องเอาไหนออกดีอะถ้างั้นนะเอา ปรมาจารย์ปัดป้องเหรอ พึ่งพาเพื่อน เพื่อนที่พึ่งพาได้อันนี้ละกันอะไรอะ ทนพิษต้องจำเป็นไหมทนพิษเนี่ย
ตอนนี้ยังกันก็ได้
โอเคงั้นไม่ออก
ลองไปดูกัน
โอเคไป
ไป
ปึ๊บ
ไปไปด้วยกัน
ไป ไป
ตายก็ตายด้วยกัน
ไป ไป
<laughs>
ไป อุ้ยเราว่ายเร็วมากปีโอ้โหแบบ อุ้ยหีแม่ตุ๊จี
ดิ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรระเบิดใส่หมีอ่ะ
ข้างบนข้างบนมีโดนด้วยเหรอ
โอเคโอเค โดน
<laughs> เร็วเข้าเร็วเข้าตัดตัด ตัดได้ไหม
กำลังตัดกำลังตัด ตัดแล้วปี
เข้าไปเลยไปเข้าไปเลย มีข้างบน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 ได้ไหมข้างบนได้
บนโอเค อู้ ไปไหนดีซ้ายหรือขวา
เอ้ย ไปเลย ไปไปไหนเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
<laughs> เดี๋ยวลองลงเดี๋ยวลองมาดูดิ เอ่อทางข้างหน้านั่นลายน้ำเยอะมากทางที่มีมองไปอ่ะ
โอเค โอเค
งั้นไปทางนี้มีแต่อะไรไม่รู้เขียวๆลองไปดูไหม
โอเคลองไปดูกัน โอ้ว่ายน้ำคนเร็ว
อ๋ออย่าติดอย่าติด อย่าติดอย่าติดอย่าติด
โอ้มีอะไรอีกแน่เลยปีเอ้ย มีที่หายใจปะเนี่ยยังยังยัง
ยังเลยไปก่อนไหม
ไปก่อนไปก่อนไม่สนไม่สนไม่สน วิ
มันต้องมีดิวะ
นู่นนู่นนู่นข้างหน้ามีแต่ว่ามีแมงมุมอ่ะปี มีต้องไปตัดก่อนนะปีช่วยช่วยฆ่าแมงมุมหน่อยเดี๋ยวมีไปตัดเหมือนกัน
มาเลยคาราแมงมุม
โอ๊ย
เอ้ยอย่าเมินมีตาไปเลยมีตาไปเลย
ตัดแล้วแต่หายไม่มีหายใจ ใช่ปะไม่มีหายใจ
ขโมยไม่ ไม่มี <laughs> ตายตาย
ตายตายหมด
มีแล้วของอ่ะอ้า
นี่ทางตันป่ะเมื่อกี้ตันเลยทางตัน
มันคือฟันน้ำนมทอง มันหลอกให้เรามา
จริง
เอ้าเกิดทุกอย่างมาเกิดอันนี้เออ
ทุ่งทุ่งไหนอ่ะ
บ้าบอ
เอา แล้วมันไม่ใช่ที่เดียวกับมิอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
เขาอยู่กับแมงช้างอะมิ
เรารีบไปหยิบของกันได้ไหมเผื่อเราได้กระเป๋าเผื่อมีได้กระเป๋ามีได้ให้ช็อกโกแลต
โอเค โอเค เนี่ยขออุปกรณ์ว่ายน้ำหน่อยค่ะ
อ๋อ ไปเลย
โอเค
ไป
แล้วใส่เลยไง
ไปเลยพร้อมโดดน้ำอ่ะ กระเป๋าอยู่บนนู่นอีกสามร้อยเลยนู่นไกลมาก
โอเค
ไป
มีไปล่ะเราเขาเพิ่ง
ปีปีเอาโคมไฟไหมเดี๋ยวมีเอาโคมไฟให้เอาไหม มานี่มา
เอาแรงไม่ถือเลย
ลอมบี้จะสว่างเห็นด้วยกันใช่ไหม
เห็นอยู่ไป
โอเคเอาไป
มันน่าจะพอได้อยู่แหละ
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยอย่าติดอย่าติดขอร้อง
ต้องหายใจก่อนนะต้องหายใจก่อนนะ หายใจหายใจหายใจ
โอ้ยอย่าติดขอร้อง
หายใจหายใจหายใจ พี่อย่าติดนะโอเค
โอเค ติดเยอะเลยอะเมีย
โอ้แล้วกระเป๋าอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ทางนู้นอ่ะถูกแล้วพี่โอเค
<laughs> อยู่ทางนี้แหละ ไป
กลับไปเอาปุ๊บ เอาแล้วก็ต้องรีบออกมาให้ได้ใช่ปะ
ได้แล้ว
เออ
น่าจะได้อยู่มั้งเวลาเราเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งที
<laughs>
เหนื่อย ไหนกระเป๋า มินี่ของผมมิของเขาอยู่ไหนมิไม่ดูให้หน่อย
เอาไปไม่มี
ไม่ของเขานะ เอ้า
ไม่มีไม่
แล้วของเขาอยู่ไหนอะ
พี่ออกมาหายใจออกมาหายใจ เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงออกมาหายใจก่อน
กระเป๋าเขาหาย
เออ
แต่เขาเจอสแคปไว้เขาเก็บไปแล้ว
มาเก็บมา
ออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อไหม
ไป ไปค่ะลุย
เลย
บุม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 
น่าจะเป็นทางออกนั่นแหละเขาว่านะไม่ขโมยหายใจได้
ล้อม โอเคนี่แมลงเต็มเลยเราไม่สนใจหรอกนะเราเราพุ่งตรง
ตรงๆเลยไอ้พวกนี้มันไม่ให้อะไรเรา
จริงเราพุ่งตรงโอ้ยข้างบนนี่หายใจได้
อืมจิ้มทีหนึ่งจิ้มทีหนึ่งออกแล้วป่ะ
เอานี่ทางออกแล้วนี่
ใช่นี่ออกแล้วที่เราเคยลงไปใช่ไหม
เฮ้ยพี่
มันเอ้ยลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
โอเค โอ
เออ้เป็นอุปกรณ์ก่อนเป็นอุปกรณ์ก่อน
เนี่ยไม่เห็นกระเป๋าไงมีอันนึงเนี่ย <laughs> ใกล้ๆเลยเนี่ย
จะไปเอาไหม
ได้นะถ้าไปเอาแต่มันจะขึ้นได้ไหม
นี่ไงเดินนั่นเอง แล้วแมงมุมไปไหนละอัพพิษให้เมมีด้วย
ใช่ใช่พี่ยังไม่เปลี่ยนรองเท้าเลย
เปลี่ยนไม่ได้ช่องเต็ม
เอาเหรอ
อีกอันอีกอันพังไปแล้ว
เอาเหรอโยน
เราเราทำว่าแดงพัง
โอเค
กลับก่อนไปว่ากันแล้ว
ได้
เดี๋ยวหมูไม่สุกนะ
ได้ก็ให้สุกๆนะ
จริง เรายังไม่ลุยมดดำเลย
จริงก็คงพรุ่งนี้แล้วล่ะ
จริงแต่ว่าเราลุยแลบหมอกแล้วไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฆ่าบอสตัวแรกแล้วบอสแข็งแกร่งที่สุด
ใช่เหรอ
<laughs> แข็งแกร่งไหมเมย์
มันก็แค่เต่าทองน้อยตัวน้อยๆจริงแต่ทองตัวน้อยๆนะ
ตอนน้อยๆเองนะ ไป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 
go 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 go
go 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 ยังไงจึงเยว
เฮ้ยแมงมุมเต็มเลย
เต็มเลยเหรอไหน
มันนอนหลับอยู่อย่าไปยุ่งกับมัน
หลับอยู่แบบนี้ก็เป็นจังหวะของเรา
<laughs>
ไอ้ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ่า
นี่นี่นี่ นี่แน่ บอกได้หมดบอกได้หมดบอกได้หมด
เอ้ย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 ตาย
อืม นี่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 
ไม่เหลือไม่เหลือ
กระจอกจริงกระจอกจริง โอ้ชุดเข้ามา นี่ตกตกตกเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
พี่สู้ๆพี่เก่งมากพี่ทำได้พี่เชื่อ
อ้าว โอ้โห
อุ้ยพลังหมด
ในแพ้หมดอะเขาตายห่าไปแล้ว <laughs>
เฮ้ยไม่ช่วย
อ่าเขาไปเกิดเกิดมาแล้ว
โอเคงั้นก็เกิดเลย ปีมันเจ้าบี
สู้มันนี่มันกระจอกจะตาย
ปี โอ้ยพี่พิษ โอ้จะตายแล้ว พี่จะตายแล้ว เอื้อ
หนีไม่ไหวได้ไงเนี่ยเดี๋ยวจัดการมันเองเลย
เฮ้ยเอาสรุปเอาต่อเหรอ
แล้วมีไม่เดินไปไหนอะ
นี่มีอยู่เนี่ยมีไม่เก็บกระเป๋า
โอ้โหนี่กูบล็อกได้จริงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีกินยาแบบ
พี่ไม่เอามิมาเอาปิ
เอ้ยบอกได้บอกได้ โอ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้ โอ้
พลังหมดพลังหมดพลังหมดโอ้โหพลังหมดใต้ตูดมันเลยมันติดมันติดมีเหรอ
โอ้โห ไปครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
โอ้โหมันเอาหมีว่ะ
มีไปฮิวมีไปฮิว
เห็นพี่ช่วยกัน
มีไม่จอมีป่ะ
มามาเอาปีละ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโลเขาก็ไม่ขึ้น <coughs> กระโดดชุดเดียวตายเลยมีมันจะตายแล้วมียื้อไว้นะถ้าไปเกิดมาใหม่
โอเค โอเค มาเร็วมาเร็วมาช่วยมี มีรออยู่มีรออยู่มีรอปีมาช่วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เข้าไปไหนรีบทำใช่ไหม
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่บนกิ่งไม้อยู่บนกิ่งไม้มันจะตายแล้วปีมันจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เราทำได้เราทำได้ไหม
ปีไปเร็ว ปีไปเร็ว
โอ้ยมันมีกับระเบิดดักดักทางด้วยอ่ะ
อืมบอกได้ว่ะ
เดี๋ยว
มาดีมาดี
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เอาเลยปี
นี่นี่นี่
เออเออเออโอ้โหแค่ล้มแค่ล้มนะแต่ไม่ติดพิษนะบอกไว้ก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เหนื่อยก็เหนื่อยก็เหนื่อย
อืม
ไม่อ่ะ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 
เอ้ยโอ้โหมันสูงไปวะมองไม่เห็น
เอ้ยบอกได้บอกได้
โอ้ย ไม่ถึง
ขัดได้อยู่ไหม
ไม่หมุนไปหมุนมา
รวมพลังรวมพลังรวมพลัง เอ้ยบอกได้บอกได้เอ้ย
ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจแล้วฮะ เจอกันใหม่นะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
บอบอย